สวัสดีครับ
พบกับผมพ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับแฟร้งกี้อีกแล้ว
ไม่ต้องนั่น
ไอเลย
เป็นไง
ก็วันนี้นะครับพี่ดำเหมือนเดิมเจ้าเก่าพี่ดำอภิชาติดำดี ก็ได้แต่งกลอนไว้แล้วก็ ผมก็เห็นว่าเฮ้ยพี่ดำ กลอนเนี้ยผมว่าแฟร้งกี้ต้องชอบแน่เลย ก็เลยเอามาให้แฟร้งกี้ดูแฟร้งกี้บอกว่าโอเคแล้วก็ ผมก็ถามว่าแฟร้งกี้ครับแฟร้งกี้อยากจะร้องเพลงอะไร แฟร้งกี้บอกว่าร้องเพลงนี้ตึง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 อย่างนั้นเดี๋ยวลองดูว่า เราจะเอากลอนพี่ดำเนี่ยมา ร้องในเพลงที่แฟร้งกี้อยากร้องได้ไหมก็จะเป็นเพลงทางใต้ๆเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ เอายัง
ฮะเดี๋ยว
นะครับ อ๋อไหว้ครูไหว้ครูไหว้ครู พี่ดำก็แต่งกลอนพร้อมไหม นะ ลองฟังดูนะครับว่า กลอนพี่ดำ
วันนั้นเป็นปู่ย่า เป็นปู่ย่าสองคน ดูแต่ ความสุขไม่ดู ไม่ยอม
ดูแต่ความดี
ดูแต่ความดีไม่ดูความชั่วร้าย
ไม่ดูความเลวของแต่ละคนถึงอยู่กันได้นานๆคราวนี้จะเป็นกลอนอะไรเชิญรับชมรับฟังได้เดี๋ยวจะขอนั่ง มันต้องมีอุปกรณ์หน่อย <laughs> มีอันนี้ของเด็กเล่นนี่ แล้วก็มีนี้ติ๊งติ๊ง
ของผมตั้งแต่เด็กแล้วนะ
โอเคพร้อม
พร้อม เด็กเอ้ย เด็กหน่อยตอบคำถามครูหน่อยจะได้ไหมตอบคำถามครูหน่อยจะได้ไหมตอบคำถามครูหน่อยจะได้ไหม วันนี้ช่วยพ่อแม่ทำอะไร มีสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นงานมีสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นงานมีสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นงาน วันนี้ทำดีได้ให้ใครบ้าง หนูจงตอบให้กระจ่างอย่างกล้าหาญหนูตอบให้กระจ่างกล้าหาญหนูจงตอบให้กระจ่างอย่างกล้าหาญ วันนี้ชุมนุมเราอยู่เนานั้น มีเรื่องราวกล่าวขานเหตุการณ์ใด เรื่องราวกล่าวขานเหตุการณ์ใดมีเรื่องราวกล่าวขานเหตุการณ์ใด วันนี้ในอาณาเขตประเทศนี้ มีร้ายดีร้อนเย็นในชั้นไหน
มีร้ายดีร้อนเย็นเป็นชั้นไหนมีร้ายดีร้อนเย็นเป็นชั้นไหน
วันนี้โลกรอบตัวทั่วทั้งใบ มีอะไรพัฒนาในสากล มีอะไรพัฒนาในสากลมีอะไรพัฒนาในสากล รู้ครอบครัวตัวตนชุมชนประเทศ รู้ทั้งโลกรู้สังเกตมีเหตุผล รู้โลกรู้เหตุมีเหตุผลรู้ทั้งโลกรู้สังเกตมีเหตุผล ไม่ไหลหลามตามแห่กระแสวน ย่อมจะเป็นปัญญาชนผู้มีชัย จะเป็นปัญญาชนผู้มีชัยจะเป็นปัญญาชนผู้มีชัย อ๋อ เด็กเอ๋ย เจ้าเด็กน้อยแผ่นดินคอยเธออยู่เธอรู้ไหม เธออยู่เธอรู้ไหม หอยคอยเธออยู่เธอรู้ไหม จงเติบโตเป็นคนดีสีชาติไทย สร้างโลกให้สดสวยด้วยมือเราสร้างโลกสดสวยด้วยมือเราสร้างโลกให้สดสวยด้วยมือเราจบ
เฮ้ย
ตีหนักมากเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้ยกว่าจะได้มือเมื่อยเลย
ปากผม
แล้วร้องจบแล้วร้องจบแล้ว
ปาก สวัสดีครับลุงดำ กลอนที่ลุงดำแต่งมา เด็กดีต้องทำความดีต่อข้อ1ครอบครัว ผมถูบ้านกวาดบ้าน จัดบ้านให้เป็นระเบียบ ข้อ2ผมจะทำความดีต่อ ตัวเอง ผมตั้งใจเรียนเชื่อฟังพ่อแม่ ข้อ3ผมจะ ทำความดีต่อชุมชน ผมไปซ่อมโบสถ์โดยการ ทาสีโบสถ์ผมไปซ่อมพระโดยการ ทาสีทองปิดทองให้สวยงาม ข้อที่4ผมจะทำความดีต่อ ประเทศชาติ ผมยังเด็กอยู่ผมยังทำไม่ได้แต่ถ้าผมโตมา ผมจะทำความดีต่อประเทศชาติครับลุงดำ
ก็ขอบคุณพี่ดำครับ
มือป๊าป๊าเมื่อยแต่ปากผมเมื่อยด้วยอ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับที่พี่ดำส่งแต่งกลอนเพราะๆมาเราก็ อาจจะขอมาร้องอีกเพราะบ้างไม่เพราะบ้าง ก็ถือว่าให้แฟรงกี้ได้ฝึกหัดร้องเพลงไทยๆเดิมไป โดยเฉพาะเพลงจังหวะทางใต้ๆนะครับอันนี้เป็น ร่ายชาตรีน่าจะเป็น ร่ายชาตรีหนึ่ง หรือประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้มีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่อาศัยครูภาครักจำ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าพ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับ
แฟรงกี้
ชัดๆที่รอเรือรอลิง
แฟรงกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอเรือหายแล้ว
<laughs>